มันว่างเกิน เอาละครับตอนนี้ COSBIT ก็มาอยู่กันที่ซานโตรินี่นะครับกับรายการมันว่างเกิ๊น แล้วตอนนี้พวกเราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วมาแวะเที่ยวกันที่ซานโตรินี่นะครับรอติดตามชมกันเลยนะครับ
มันว่างเกิน
ตอนนี้หมาฮั่นเกิดอาการอยากเล่น reverse bungy นั่นเองนะครับ มันเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะ
เป็น
เหมือนที่จัมป์ใหญ่
เป็นบังจี้จัมป์ใหญ่ๆครับ ที่จะมีลูกที่ข้างหลังนะครับเสาสูงๆครับ
วันนี้ผมจะไปนั่งคนเดียวฮะสาเสียเงินซื้อมา480 บาท
เขาลองของไง
ลองดูว่ามันเสียวขนาดไหน
โอเคครับเราไปชมกันเลยครับ
ไปเลย เขารู้สึกว้าเหวมากเลย
ครับวันนี้โปรดิวเซอร์ของเราจะโกงความตาย ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
มันว่างเกิน
โอเคครับสายสีฟ้าห้ามจับนะครับมือวางหน้าขามือวางหน้าขาศีรษะชิดเบาะครับ
โอเคฟ้า ready
ready
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
โอ้ไปแล้วเว้ย
มันว่างเกิน ครับตอนนี้เราจะทำการแกล้งไอโยนะครับโดยการทำเวกอัพมาดูกันเลยดีกว่า
ไหน กูสานอนอยู่เลย แม่ ตื่นเลย
ไม่ตกใจไหม
ตื่นมาแค่แบบอะไรวะแค่นี้
โอ้โหกูสัตว์เตรียมการกันตั้งนาน หมดมันเลยไม่มันเลย มันไม่ตื่น
ทำไมไม่เอากรอกหูเลยอ่ะ
กอกก็เจ๊สองข้าง รู้สึกเฟล
ตกใจไม่อยู่
ครับตอนนี้รายการมันว่างเกิน การไปเที่ยวที่ชะอำก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ episode ต่อไปจะเป็นอะไรนั้นสามารถติดต่อได้ต่อไปนะตอนนี้ก็สวัสดีครับ
Get low, get loose, get down on the floor. Drink up till you can't think anymore. Get low, get loose, get down on the floor. Get low, get loose, get down on the floor. Get low, get loose, get down on the floor. I ain't gonna change, I'm not just a stupid boy. Stupid boy.